ครับผม
ทุกท่านอาจจะงงกันสักนิดหนึ่ง ว่า เรามาที่นี่กันทำไมคุณ siranath
อ้าว ทำไม เราถึงต้องมาดึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้
แล้วที่นี่มันที่ไหน
เป็น เรียกว่าแหล่งศูนย์รวมของเด็กวัยรุ่นในสมัยนี้ในเวลาค่ำคืนพวกเขาทำอะไรกัน เรามาถึงมหาลัยชื่อดัง
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
อยู่แถวเกษตร
แถวบางเขน เราอย่าไปบอกว่าที่ไหน ชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเด็กวัยรุ่น ตอนกลางค่ำกลางคืนนี้เขาทำอะไรกันโอเคครับ
ใช่แล้วช่วงปิดเทอมนี้หยุดยาวๆกันนี่ เขามีแผนกันว่าจะทำอะไร
ครับผม
เราจะเข้าไปในประตูร้านเกมกันเดี๋ยวนี้
โอเค
ประตูไม่ค่อยดี
เป็นร้านเกมที่มีเปิดมานานแล้วเราก็ อาจจะมี กองเก่าสักนิดหนึ่งเราไปเชิญชมกันในร้านเลยดีไหม
เราไปเห็นน้องๆมากมายอยู่ในร้านขมักเขม้น
โอเค เดี๋ยวเชิญคุณนำทางไปเลย
โอเคครับไปเลยครับ เจอแล้วครับเด็กมัธยมครับกำลังซีเรียสเกมนี้ เกมผมว่าซีเรียสขนาดนี้มันต้องเป็นเกมแบบว่า
ว่าผมเห็นท่าทางแล้วแบบ ต้องขอสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งขอสัมภาษณ์นิดนึง
รุนแรงแน่เกมต้องรุนแรงแน่เลย ขอโทษครับน้องครับขอโทษครับ
เฮ้ย อะไรครับ
น้องครับน้องครับ
เฮ้ย ทำไมมีแต่คนมากวนเนี่ย
น้องครับน้องครับพี่ขอเวลานิดนึง
โอ้ยพี่ครับผมตายแล้วครับเนี่ยแล้วพรุ่งนี้เลเวลผมก็ไม่ขึ้นเลยครับ
รับผิดชอบน้องสิ
แล้วพรุ่งนี้ผมก็ไม่มีอะไรไปอวดเพื่อนได้เลยครับ
พี่ขอโทษน้องพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงแต่ว่าน้องเล่นเกมอะไรอยู่อะครับ
อ๋อก็ pinball เนี่ยครับ
แล้วเวลน้องเท่าไหร่แล้ว
น้อง
ยังไม่ขึ้นเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ผมไม่รู้จะ
พี่ขอโทษจริงคือพี่ก็จะขอคุยอะไรหน่อยไง
คุยกับเพื่อนยังไงแล้วครับ
แต่ว่าน้องเมื่อเช้าน้องรีบมากเลยใช่ไหมครับ
แต่คือ อ๋อ
อ๋อทำไมอะครับ
รู้สึกว่าเสื้อน้องจะใส่ไม่ค่อยดีนะครับ
อ้าว ผมใส่อย่างนี้มาแต่เช้าเลยครับโอ้ยไม่รู้
มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับน้อง
เมื่อเช้าผม
และจีบนี่ก็แย่งกันขึ้นเลยครับเสื้อน้องนี่รีดบ้างไหมครับเนี่ย
โอ้ก็เมื่อเช้าผมรีบตื่นก็สายแล้วแบบ รถโรงเรียนก็มาบีบแตรเรียกอยู่หน้าบ้าน นี่ผมเรียนเสร็จก็รีบมาเก็บเลเวลเลยครับ
โอ้
ไม่เดี๋ยวไม่มีอะไรไปคุยกับเพื่อนน้ำข้าวก็ยังไม่ได้อาบ
ชีวิตน้องนี่น่ารันทดรันทดเนาะ
ผมก็เริ่มที่จะคันแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่พี่ว่ามันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าน้องพี่รู้สึกคันเหมือนกันเมื่อเช้าก็รีบมาอัดรายการ
อ่า โอ้ งั้นเราอย่าเพิ่งเสียเวลาเกาไว้มากกว่านี้
โอ้
เราไปที่สตูดิโอเราดีกว่าครับ
เราขอเชิญน้องไปสัมภาษณ์กับเรานิดนึง
นิดนึงครับนิดนึง
อ่ะแล้วเลเวลผมอะครับ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาเก็บให้
โอเคครับ
โอเค
Aero camp 2009 scene 2 take 747 Action.
กราบสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ บ้านนี้เมืองนี้มันอะไรกันนักกันหนาจะเอากันให้ตายกันเลยอย่างไรปัดโท
คุณเฟสครับ
ครับผม
ไม่ใช่ครับ
รายการอะไรครับ
Aero TV 2009 ครับ
ครับผมแซวเล่นครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงมานั่งกันบนพื้นแบบนี้
เราไม่มีตังค์กันหรือยังไง
อ้าวไม่ใช่
ตังค์ก็มีใช่ไหมครับ
เราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ครับ
มานั่งคุยกัน เรียกว่าคุยแบบจับเข่าคุย
จับเข่าคุยกันเลย
จับเข่าคุยกับน้อง
ให้เห็นถึงว่าความเป็นกันเองว่าพวกเรามีกันขนาดไหน
ๆ โอเค วันนี้พบกับ
น้องน้องชื่ออะไรครับ
จากเขา
น้องสมครับ
สมบูรณ์
สมบัติหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับสมเพศครับ
แหม ก็เล่นกันไปหนึ่งมุก
เพศครับ นี่ที่เราไปพบน้องเขาที่ร้านเกมแถวทางไหนครับ
แถวมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านบางเขน แต่เราไม่บอกว่าที่ไหนนะครับ
เออ
วันนี้เราอยากจะทราบ
แต่ผมว่าน้องเขาหน้าเขายังหมองๆอยู่ครับเดี๋ยวให้น้องเขาไปแต่งหน้าแป๊บนึงครับ เอาน้อง
คือ เมื่อกี้ลืม
ไปแต่ง
costume
พาน้องไปแต่งหน้าหน่อย
ว่าพร้อมแล้ว costume โอเคพร้อมนะ โอเค
โอเค
โอเคเชิญขอเชิญน้องคุณสมอีกทีครับ
สวัสดีครับ สมอะไรครับ
สมเพศครับ
อ๋อ
รู้สึกจะผ่องแผ้ว
อ่ะ ดูดีขึ้นเยอะ
พิจารณา เริ่มเลยดีกว่า สัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
โอ้โห
เอาน้องผ่องกันไปสักนิดหนึ่งโอเค ไม่เป็นไรครับ เชิญคุณปินตู
อยากจะทราบว่าน้องสมเนี่ยครับ ทำไมถึงต้องมาเล่นเกมครับที่ร้านเกม
โอ้ไม่มีอะไรทำครับ เล่นตามภาษาวัยรุ่นหนู up level ทุกวันเท่
อ๋อ แล้วที่บ้านน้องทำอะไรครับ
โอ้ยที่บ้านนี่นั่งกินนอนกินเลยครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตสบาย
อืมไม่ใช่ครับที่บ้านเป็นอัมพาตกันหมดเลย
โอ้โหเลยต้องมาเล่นเกมเลยครับ
คือแทนที่น้องจะเอาเวลาไปช่วยพ่อแม่ที่ท่านป่วยอยู่เอามาเก็บเลเวลกับ pinball โอเค
อ๋อ
รู้ไหมครับว่าที่พี่เชิญมาวันนี้พี่ต้องการอะไร
ไม่รู้ครับ
กับน้อง
ไม่รู้
ความจริงพี่ไม่ต้องการอะไรจากน้องหรอกครับ แต่ว่าพี่อยากจะแนะนำกิจกรรมดีๆในช่วงปิดเทอม
ใช่ครับ น้องเคยมีความฝันไหมครับ
ไม่มีครับ
เคยนอนหลับไหมครับ
เคยครับ
อ๋อ
แต่หลับแล้วไม่ฝันเลย
ฝันบ้าง
ฝัน
เฮ้ยน้องไม่ต้องเกรงกันน้องทำตัวเหมือนอยู่บ้านเลยสบายสบายเลย
เออเก่ง
โอ้โห
เดี๋ยวคือน้องไม่ต้องสบายที่สุดในชีวิตขนาดนั้น
อ่า ผ่อนลงมานิดนึงก็ได้
สบายน้อยๆ กูว่าน้องนั่งอย่างเดิมดีกว่านั่งอย่างเดิมเลยเก่งๆอย่างเดิมเลย คืออย่าง พี่ว่ามัน พอครับ คือพี่ว่าบางทีเนี่ยการที่น้องไปเล่นเกมเนี่ยเก็บเลเวลแล้วก็แบบ เอาไปอวดกันเพื่อว่าน้องมี character ที่เก่งมี item ดีหรือว่าการซื้อ เงินในเกมด้วยเงินจริงเหล่านี้เป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัญหาบ้านเมืองเลยนะครับที่ต้องแก้กับเยาวชน ทำไมน้องไม่เอาเวลาเหล่านี้ ไปทำในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ คือ
พี่คิดว่าเรามีกิจกรรมที่ดีกว่านี้
รายการเรามีกล้องตัวเดียวนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ ผมก็ว่ากล้องมันไม่มีนะ
กิจกรรมที่ดีกว่านี้ของเราครับอย่างเช่น Aero Camp เนี่ยครับ น้องสนใจบ้างไหม
ไม่ครับ
เอ้ยสนใจหน่อยดิ
อันนี้ค่ายนี้มันเป็นยังไงครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำดูปะการัง
โฆษณาเข้าไปโฆษณาไป
การกินข้าวบนตึกใบหยก
โฆษณาอีกมันต้องเกรงใจ
การนั่งเครื่องบินกับนายพล
โอ้โหพูดอีก
นั่งเครื่องบินโบอิ้งรุ่นล่าสุด787
คือรายการเราจะพาไปทำ
ไม่มีในรายการเรา
โอ้โห
แต่ท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปความสนุกสนานความรู้เสียงหัวเราะ
อ่ะ
และก็ประสบการณ์จริงเหล่านี้นะครับ
หาได้จาก Aero Camp
ก็ไม่มีครับในโปรแกรม
มีเถอะครับ
มีครับผมพูดเลยครับความจริงแล้วมีครับมีความสนุกที่เตรียมมาให้น้องอย่างเต็มที่แล้วนอกจากนั้นความรู้ใช่ไหม
ฮะ ใช่ดิ
<laughs> ใช่สิ
ความรู้เราต้องมีให้เขาถ้าสนใจอ่ะ
ยัง
คือน้องครับมัน เยอะเลยอ่ะแบบ สุดยอดอ่ะดีอ่ะดีแหละดีเอาว่า
ดีอ่ะ
คือการบินเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าบางทีมันเหมือนกับว่ามันเป็นการ มันก็เหมือนกับแค่เครื่องบินบินขึ้นไปบนฟ้าหรือเปล่า
เออ ขึ้นไปแล้วลง
อ้าวแค่นั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ใช่แค่นั้นครับ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
มันไม่ใช่ไง
การบินไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
เออ
การบินคือ มันเป็นสิ่งสวยงาม
เยอะอ่ะ
เยอะเลยอยากรู้แล้วสิ อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
โอ้โห
เอาอีก
โอ้ย
สำเร็จแล้ว
อยากรู้อย่างนี้ทำไง
โหต้องมา ร่วมกิจกรรมเลย Aero Camp
ถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุด
ปิดเทอมนี้ว่างไหม
ไม่ว่างต้องไป up level
เดี๋ยวพี่อัพให้เลยเลเวล 100เลย
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
โอเคแต่ว่าตอนนี้อยากมา aerocamp
โอ้โหมาอยากมาแล้ว
ถ้าท่านผู้ชมที่สนใจรายละเอียดทำยังไงล่ะบอกเขาไปสิ
อ่า ตามที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ขึ้นข้างล่างนี้เลย
มีไหมไม่รู้
เดี๋ยวเขาใส่ให้ สำหรับวันนี้ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ